สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ตลอดเดือนสิงหาคมสิ้นสุดวันที่31สิงหาคมนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวได้ราคาพิเศษก็ add LINE ID มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ทุกๆคนนะครับใน เดือนสิงหาคมนี้นะครับวันที่สุดท้ายคือ31นะสิงหาคมเนาะก็ add LINE ID มาถามค่าครูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่9ของปีครับเป็น เดือนสุดท้ายของไตรมาสที่3เดือนหน้าตุลาคมเป็นไตรมาสแรกของ ไตรมาสที่4นะครับคือเรียกว่าไปขอโทษครับเป็นเดือนของไตรมาสสุดท้ายอ่ะนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าเดือนแรกของไตรมาสสุดท้ายใช่2568เนาะเผลอแป๊บๆก็โค้งสุดท้ายปลายปีแล้วนะครับตุลาพฤศจิกาธันวาไงเลย3เดือนสุดท้ายนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปผมขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP แล้วกันนะครับ EP นี้เป็น EP แรกมีดาว3ดวงแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันเนี้ยเป็น EP ที่2คือมันผิดพลาดตรงนี้ครับEP นี้เป็น EP แรกมีดาว3ดวงเดี๋ยวจะมี EP ที่2ตามมาเป็นดาว3ดวงเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมเอาชาร์ตอีกอันหนึ่งขึ้นมาให้ดูนะครับว่าดาวย้ายเมื่อไหร่แล้วก็มาประกอบกับตรงนี้เนาะ ทีนี้ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนะครับที่จะย้ายในเดือนกันยายนขอใช้ชาร์ตนี้แล้วกัน ดูเฉพาะตรงนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้จะเหมือนกันทุกคนนะ12ราศีเหมือนกันแต่ตรงนี้จะไม่เหมือนกันโอเคดังนั้นเราจะใช้ตรงนี้ประกอบนะครับ ดาวพุธคือดาวประจำตัวโคจรย้ายราศีครับในEP แรกนี้นะครับดวงแรกในเดือนกันยายนเข้าสู่ราศีกันวันที่11กันยายน68เสิร์ชเราดูตรงนี้นะครับดูในยะสำคัญดีๆ11 12 13เรียงตามลำดับเนาะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกัน11กันยายน68เสิร์ชดวงแรกนะครับใน EP นี้ ทีนี้ดาวพุธย้าย11กันยายนจากราศีกันจากราศีสิงห์ครับได้ตำแหน่ง3ตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นอุจจาวิราชมหาจักรราชโชคเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่ง เกษตรและตำแหน่งมหาอุดด้วยนะครับได้2ตำแหน่งเหมือนกันดาวพุธจะมีตำแหน่งเยอะอยู่ใน2ราศีนี้นะครับทีนี้พอดาวพุธในตำแหน่งพันธุเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรเรามาแปลความกันเลยครับ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวเข้มแข็งในเรือน ราศีกันคือภพพันธุภพพันธุเนี่ยหมายถึงรากฐานของชีวิตทั้งหมดมันจะหมายถึงญาติเครือญาติด้วยตนุมาจากเรือนตนุนะดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนตนุคือตัวตนตัวฉันเนี่ยเดินทางไปหาพันธุแปลว่าตัวเราอาจจะมีการไปพบปะญาติพี่น้องนะครับอันดับแรกนะแปลว่าการได้เจอญาติพี่น้องอาจจะหมายถึงจากคนที่อยู่แดนไกลเพราะเป็น มามีความมั่นคงคือการมารวมตัวเป็นปึกแผ่นหมายความว่าอาจจะมีการมาคุยกัน มา จอยกันมาเจอกันอะไรประมาณนี้ครับเป็นลักษณะที่ดีพูดง่ายๆว่าเป็นลักษณะที่ดีเพราะมันจะได้เจอกันคนที่อยู่ห่างไกลก็จะได้มาเจอกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้มาอัปเดตความสัมพันธ์ได้มาเข้าใจคนนู้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงไม่ได้เจอกันนานรู้สึกคิดถึงนู่นนี่นั่นมันก็จะมีความมั่นคง step หนึ่งเหมือนกับเราก็จัดกระจายไปคนละทิศนะครับเหมือนผมอะ ครอบครัวของผมเนี่ยกระจัดกระจายไปคนละจังหวัดคือคนละทิศคนละทางกันหมดเลยครับแต่ว่า อย่างเดือนเนี้ยเดือนสิงหาคมตอนวันแม่วันหยุดนะครับญาติก็เดินทางมาหานะครับก็ได้เจอกับญาติเหมือนกันแม่ผมอยู่ลัคนามิถุนซึ่งเนี่ยจะได้เจอญาติใช่ไหมแต่ตามจริงเนี่ยเดือนสิงหาก็ได้เจอไปละครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ช่วงวันแม่นะครับประมาณนั้น ก็ดีที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเลยเป็น10ปีได้แล้วนะครับก็ได้เจอกันแบบก็อัปเดตความสัมพันธ์ได้อัปเดตลักษณะของความเป็นอยู่อะไรใดๆก็ว่ากันไปนะครับ แต่แม่ผมเพิ่งไป งาน อวะนะครับไม่นานประมาณเดือน เมษา แล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละแต่ตัวผมเองอ่ะเพิ่งได้เจอในรอบ10ปีนะครับทีนี้ ตนุไปเรียนพันธุเนี่ยมันคืออย่างนี้คือความมั่นคงใช่ไหมอีกอย่างนึงคือความมั่นคงหมายถึงอสังหาก็ได้นะ แต่พอจะหมายถึงความมั่นคงความมั่นคงเนี้ยอย่างเช่นเราจะตั้งเป้าว่าได้10ล้าน แต่ไม่ได้แปลว่าคนมิถุนจะได้10ล้านมั่นคงแบบนั้นนะคนละแบบแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังความมั่นคงของคนมิถุนเนี่ยจะหมายถึงแบบนี้ครับ สมมติว่ามันจะมี บันไดขึ้นระหว่างชั้น1กับชั้น2ในบ้านคนปกตินี่นะครับบันไดที่จะเป็นแบบบันไดไม้บันได ปูนซีเมนต์แล้วแต่เนาะเอาเป็นว่าเป็นปูนซีเมนต์แล้วกันเพราะส่วนใหญ่จะเป็นปูนซีเมนต์กันก็คือพูดง่ายๆว่าเราเดินจากขั้น1จากพื้นเนี่ยขึ้นไปถึงพักบันไดมันจะมี 4-5 ขั้นแต่ใครที่มีชั้นลอยก็อาจจะเป็น 5-6 ขั้นก็ว่าไปคือมันจะต้องเอียงองศาสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ามันประมาณว่า 4-5 ขั้น 5-6 ขั้นนะครับเดินไปถึงขั้นพักบันไดนั่นแหละครับเขาเรียกว่าความมั่นคงชนิดหนึ่งเพราะมันมีทุกปีคุณจะได้10ล้านทุกปีเหรอมันเป็นเรื่องไปไม่ได้ถูกป่ะครับมันก็หมายความว่าตัวเราเองเนี่ยถึงจุดเสถียรจุดหนึ่งยกตัวอย่างหนึ่งจะได้เข้าใจอย่างเช่นเราเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ นะครับสมมติเราจะไปเยี่ยมญาติที่เชียงใหม่แต่เราอยู่กรุงเทพเราต้องผ่านอยุธยาถูกป่ะครับอยุธยาเนี่ยเป็นจุดผ่านระหว่าง กรุงเทพไปเชียงใหม่เราเดินทางตอนเนี้ยถึงอยุธยาเปรียบเสมือนเราอยู่อยุธยาเนี่ยเราก็จะถือว่ามีการเคลื่อนจากจุด จุดเริ่มต้นเนี่ยมาถึงอยุธยาเนี่ยคือสักพักระดับหนึ่งคือความใกล้ของ กรุงเทพไปเชียงใหม่เริ่มใกล้ขึ้นละถูกป่ะครับสมมตินะมัน1,000 กิโลอันนี้ไม่ถึงหรอกสมมติ1,000 กิโลแต่ว่าเราเดินทางถึงอยุธยาอาจจะเหลือแค่700 800อย่างเงี้ยกิโลอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะครับมันประมาณนั้น ก็หมายถึงว่าระยะทางจาก1,000 กิโลเหลือ800 กิโลแล้วอ่ะก็แปลว่ามันหายไปแล้ว200 กิโลก็ถือว่าใกล้เข้าใกล้เชียงใหม่เข้าไปทุกทีเนี่ยก็คือพันธุหมายถึงว่าในแต่ละปีเราก็สะสมไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับเพราะมันมีทุกปีไงทีนี้ จากที่ แต่มันยังใกล้กรุงเทพอยู่เพราะอยุธยามันอยู่ใกล้กรุงเทพถูกไหมครับแต่พอเราไปถึงไอ้ผมไม่แน่ใจนะว่าไปถึงนครสวรรค์หรือเปล่าสมมติไปถึงนครสวรรค์เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เดินทางทางด้านนี้สักที แต่ว่าผมไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้ พอ บางคนบอกว่าเอาจะแล้วไปด้านไหนอ่ะที่ถ้าไม่ไปด้านนี้คือผมอ้อมไปทางอีสานครับ ทีนี้ ถ้าเผื่อเราอยู่เขาเรียกอะไร เราถึงอยุธยาใช่ไหมครับ กรุงเทพเนี่ยก็จะไกลไปเรื่อยๆสมมติเราถึงนครสวรรค์แล้วนะครับใกล้ถึงเชียงใหม่แล้วถูกป่ะครับมันก็จะหมายถึงว่าเราไกลจากจุด เริ่มต้นเนี่ยไกลออกไปทุกทีมันอยู่ที่มุมมองนะครับอย่างงนะอยู่ที่มุมมองถ้าเรามองว่าเชียงใหม่จะใกล้เข้าไปทุกทีแต่ถ้าเรามองกรุงเทพก็จะไกลออกไปทุกทีแต่มันเป็นเส้นทางเดียวกันนั่นแหละก็จะปะครับอยู่ที่ว่าเราเข้าใจอันไหน เรากำลังพูดถึงอันไหนเราก็จะหมายถึงสิ่งนั้น นะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะนี่แหละคือความ มั่นคงพอเราเก็บเงินสมมติ10ล้านเราเก็บได้ประมาณสัก5ล้านละก็แปลว่าใกล้ใกล้10ล้านเข้าไปละเริ่มไกลออกจากจุดที่เราเริ่มต้นเข้าใจปะครับแต่มันก็จะใกล้เข้าไป10ล้านเข้าไปทุกทีละประมาณนี้นะครับอันนี้คืออยู่ที่บริบทว่าเรามอง10ล้านหรือเรามองเริ่มต้นถ้าเรามองเริ่มต้นก็จะห่างไปเรื่อยๆแต่ถ้ามอง10ล้านก็จะใกล้เข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมมุมมองมันต่างกันทั้งที่มันเป็นจุดเดียวกันด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งเดียวกันมันกำลังพูดถึงเรื่องเดียวกันนะครับอันนี้อย่างงงนะทีนี้เรามาต่อกันที่ดาวดวงที่2คือดาว อังคารครับ ย้ายเข้าสู่12กันยายนนะครับในราศีตุลเนาะ12กันยายน68นะครับเรามาดูกันต่อ ที่ชาร์ตนี้อ่ะ เรามาดูที่อังคารออกจากเรือนพันธุเมื่อกี้ดาวพุธมาสถิตในเรือนพันธุแต่ว่าอังคารออกจากพันธุมาสู่ราศีตุลนะครับในวันที่12กันยายนนะครับ ทีนี้ดาวอังคารเนี้ยเป็นประหมายถึงอ่อนกำลัง อังคารเป็นประหมายถึงความไม่มั่นคงไม่แน่นอน แล้วก็มีความไม่เสถียรนะครับทีนี้พอตนุขอโทษครับดาวอังคารมาจากเรือนอริกับเรือนลาภะ ลาภะไปเรือนปุตตะดีแต่อริไปเรือนปุตตะเสียมันมีดีมีเสียเป็นทุกขลาภลาภะปุตตะคือการแสวงหาโชคลาภเพื่อให้เกิดการลงทุนหมายถึงเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภแล้วกลายมาเป็นเงินอีกทีหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าไปต่อยอดให้เกิดทรัพย์เพิ่มขึ้นเนาะแต่มันเป็นประแล้วก็มีอริมาด้วยระวังเป็นหนี้นะครับหมายความว่าเล่นไปเล่นมาจะเป็นหนี้เป็นสินเอาคือต้องเข้าใจว่า ลาภะมาเป็นปะในปุตตะเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันสมหวังแต่การสมหวังนี้อาจไม่แน่ไม่นอนคือการเป็นประแปลว่าไม่มั่นคงแปลว่าไม่แน่นอนการที่เราจะได้ดั่งใจในการลงทุนน่ะมันไม่แน่นอนเข้าใจไหมครับมันมีความไม่แน่นอนสูงมากเหมือนกับว่า ความมั่นใจความแน่นอนของเราเนี่ยมันแค่50หมายความว่าสมมติเราอยากเล่นหวยเลยเบอร์ให้ได้รางวัลที่1มันก็เป็นไปได้ยากมากเพราะมันไม่ได้หมายถึงตำแหน่งที่เป็นเกษตรถูกป่ะครับแต่มันเป็นตำแหน่งประแต่ไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้นนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับไม่ได้ว่าดาวเป็นเกษตรแล้วเล่นหวยเลยเบอร์ได้จะถูกไม่ใช่ครับมันไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้นยากมากขนาดทำเป็นวิชามันยังดูยากเลยครับผมยังเคยเห็นวิชาที่แบบคำนวณหวยมาแล้วนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าผมไม่สนใจเพราะผมไม่มีดวงผมก็เลยไม่อินเนาะมันก็ยังยากอยู่ดีนะก็เปิดไฟเปิดใจรับฟังดูว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบว่ามีวิชาสูตรคำนวณหวยเนี่ยครับแต่สุดท้ายมันก็แค่แบบ สมมุติว่ามีให้เลือก10ตัวขนาดคัดกรองมาแล้วจากสถิตินะครับย้อนหลังว่ามันจะมีสถิติอยู่ในเป็นหนังสืออะเป็นเล่มเลยครับหนาตึบเลยคือแบบสถิติย้อนหลัง50ปีมั้ง คือแบบเคยออกมาเลขไหนบ้างแล้วอะทุกวันทุกงวดทุกงวดนะครับ50ปีโดยประมาณนะครับแล้วก็เอามาเป็นสถิติแล้วก็เอามาคำนวณสุดท้ายก็ต้องเลือกจาก10หมายเลขอยู่ดีก็คือกรองอะแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเหลือหมายเลขเดียวให้เราเล่นแล้วแบบถูกเลยเนี่ยมันไม่ใช่นะถ้าได้แบบนั้นคือหนังสือนั้นคงจะเป็น มูลค่า10ล้านได้มั้งครับเพราะว่าหรือไม่ก็มูลค่าหลักหลายล้านไม่ถึง10ล้านหรอกอาจจะประมาณ1ล้าน5ล้านอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนได้ก็จะได้มากกว่านั้นถูกป่ะครับ10ล้าน30ล้านก็ว่าไปอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า มันก็ยังเห็นไหมขนาด มีใช้วิชานะครับใช้วิชาในโหราศาสตร์นี่แหละแต่ไป adapt ในการคำนวณนะครับคุณคิดดูว่า จาก สถิติด้วยนะมีสถิติรองรับเลย แต่ความแม่นยำมัน ก็ยังต้องออกมาแค่10ตัวเลขให้เราเห็น ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกต้อง 100% นะครับแล้วมันก็ไม่รู้ว่าตัวเราจะเลือกได้ถูกต้องหรือเปล่า10ตัวเนี้ยเหลือน้อยมากแล้วนะ คือแต่1ใน10ไงก็น้อยนะ ไม่ใช่ว่าจะถูกง่ายๆนะครับ1ใน10นะไม่ใช่9ใน1ไม่ใช่9ใน10ขอโทษไม่ใช่9ใน10นะแต่เป็น1ใน10แปลว่าเรามีโอกาสพลาดถึง9ส่วนมีโอกาสถูกแค่1ส่วนเท่านั้นเห็นปะดังนั้นเนี่ยมันก็มีความ น่าจะเป็นค่อนข้างยากอยู่นะ เห็นปะดังนั้นเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับดังนั้นอย่าไปหลงกับเรื่องวิชาอย่าไปหลงกับไอ้พวกหวยเบอร์อะไรมากมายครับเพราะว่าถ้าจะเล่นหุ้นดีกว่าเพราะหุ้นเนี่ยมีอะไรให้เราติดตามมีอะไรให้เรา ดูและมีอะไรให้มันเติบโตได้ด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่เราสามารถแต่ผมเข้าใจแหละว่ามันง่ายใช่ปะหวยเนี่ยคือจิ้มเลือกเลยจบแต่ว่าไอ้หุ้นอะไรต้องวิเคราะห์วุ่นวายแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยบางคนเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของเชิงธุรกิจซึ่งบางคนไม่เคยทำธุรกิจจะไม่เข้าใจก็จะยากนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่ามันก็มีที่มาที่ไปอ่ะมันดีกว่านะครับ เพราะว่าเรารู้สามารถ เก่งการคาดการณ์กะเกณฑ์ได้ว่าแล้วก็มีเทคนิคในการวัดด้วยว่ามันจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถรู้ได้และจะไปขึ้นถึงจุดไหนอะไรประมาณเนี้ยคนซื้อคนขายมันก็จะรู้แบบเนี้ยอันนี้คือดีแต่ถ้าเป็นหวยเลยเบอร์โอ้โห ไม่มีอะไรรองรับเลยสักอย่างอะไรจะถูกไม่มีใครบอกได้ถึงจะบอกแต่ก็ไม่แน่แปลว่าทุกคนจะพูดถูกหรอกนะครับหรือจะบอกถูกหรอกนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะ ผมไม่เชื่อพูดง่ายๆเอาตรงๆว่าไม่เชื่อเพราะความ ผันผวนสูงมากหวยเลยเบอร์เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับหุ้นหุ้นนี้ยังพอเก็งการได้ยังพอคาดการได้จากธุรกิจการดำเนินธุรกิจของเขานะครับมันมองเห็นนะ แต่หวยมันมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากตัวเลขที่มันโชว์อยู่ตรงข้างหน้าใบลอตเตอรี่อะครับ หรือไม่ก็ที่คุณไปเขียนในกระดาษกันเนี่ยนั่นแหละจะมืออะประมาณนั้นอะไม่ มันบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่ะต่อไป ดาว เขาเรียกอะไรดาวอังคารใช่ไหมไปอยู่ปุตตะอาริปุตตะก็ระมัดระวังปัญหาและอีกอย่างหนึ่งมันมีภพวินาศที่ดาวเกตดวง สุดท้ายเนี่ยจะเข้าไปเนี่ยครับ ก็น่ากลัวอยู่นะบอกไว้ก่อน แต่ไม่ได้พูดให้ตระหนกนะครับแต่พูดให้ตระหนัก เกตเข้าสู่ราศีพฤษภ13กันยายน68 11 12 13อย่าลืมเกตเข้าสู่พฤษภ13เนาะกันยายนโอเค จำไว้ทีนี้13กันยายน68เนี่ยออกจากราศีมิถุนทับลัคเข้าสู่เรือนวินาศไปกุมกับดาวมฤตยูอันเนี้ยตามจริงมฤตยูกับดาวเกตไม่ได้เป็นดาวร้ายหรอกถ้ามันกุมกันถ้าดาวมฤตยูอยู่ดวงเดียวนี้น่ากลัวกว่าแต่ว่าพอมันเข้ามารวมตัวกันแต่ดันไปอยู่ในเรือนวินาศและมันเล็งภพอริครับ คืออย่างนี้ จำไว้นะปัญหาใดก็ตามที่คุณรู้เนี่ยมันคืออริแต่ปัญหาใดก็ตามที่คุณไม่รู้มันจะเป็นภพวินาศเช่นสมมติว่าคุณเล่นหวยเลยเบอร์แต่คุณไม่เคยถูกสักทีเนี่ยมันจะเป็นภพวินาศ แต่ถ้าสมมติเราเล่นหุ้นแต่เราไม่ถูกสักทีเนี่ยเป็นภพอริ เพราะอะไรอริคือสิ่งที่มองเห็นศัตรูเรามองเห็นได้เลยว่าใครเป็นศัตรูเราแต่ภพวินาศคือแอบแอบซ่อนๆคือพวกที่หักหลังทรยศนะครับอ่ะแล้วถามหน่อย มันจะเรียกไหมว่าหักหลังทรยศถ้ารู้อะครับ ถ้ารู้มันแปลว่าคู่กรณีแต่ถ้าไม่รู้เรียกว่าพวกที่หักหลังทรยศและเราจะไม่ทราบด้วยว่ามันเป็นใครเพราะว่าเขาอยู่ที่ลับเราอยู่ที่แจ้งโอเคปะดังนั้นเนี่ย แยกให้ออกบางเราจึงต้องใช้ดาวพฤหัสบดีให้เป็นประโยชน์เมื่อเวลามันทับลักเราเนี่ยได้โกมุตเกณฑ์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้เรียนรู้แล้วรู้ผู้ตื่นคือตื่นความจริงไม่ใช่คือตื่นธรรมก็ได้แต่เรียกว่าตื่นความจริงดีกว่านะครับแล้วก็ คือธรรมก็คือความจริงเหมือนกันธรรมชาติไงธรรมะธรรมชาตินะครับก็คือความจริง คือสัจจะนะครับที่อาจารย์เบียร์ชอบพูดเนี่ยธรรมะก็คือสัจจะความจริงสัจจะความจริงอาจารย์ชอบพูดเนี่ยนั่นแหละก็คือหมายถึงความจริงนะครับธรรมชาติธรรมะคือธรรมคือความจริงนะครับ ก็คือของธรรมดาของธรรมดาของธรรมชาตินะครับธรรมชาติคือธรรมดาประมาณนั้นนะคือหมายถึงเบเบธรรมดาไม่ต้องเลิศหรูไม่ต้อง ไฮโซอะไรประมาณนี้ก็คือหมายถึงว่าลากๆติดดินก็ได้มันก็คือความเป็นธรรมะคือธรรมะสังเกตดูว่าพระเนี่ยคือการละทิ้งทุกอย่างคือการติดดินเข้าใจไหมครับไม่ได้หมายถึงการทำตัวสูงส่งดังนั้นธรรมชาติคือธรรมดาโอเค ทีนี้วินาศมันคือความเสี่ยงคือความลับสิ่งที่เราไม่รู้จัดลงภพนี้ทันทีแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไปค้นใช้ความรู้ของเราเนี่ยไปค้นตัวเองว่ามีข้อเสียอะไรมันจะกลายเป็นอริถ้ารู้ตัวจะกลายเป็นอริอ๋อฉันเป็นคนใจร้อนนะอ๋อฉันเป็นคนขี้โกรธง่ายนะโมโหง่ายนะเนี่ยจะเป็นภพอริเพราะเรารู้ละว่าปัญหามันคืออะไรเราแก้ได้แต่สิ่งนี้ไม่มีวันรู้จัดในภพเรือนวินาศสิ่งที่เราปกปิดคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อคนอื่นไม่รู้ฉันใดไอ้ตัวเราก็ไม่รู้ฉันนั้นเพราะคนอื่นปกปิดกับเราเหมือนกันเข้าใจอย่างว่าจะเป็นภพวินาศนี่คือตัวแทนของหายนะที่อยู่ข้างหลังที่เราต้องระมัดระวังมันเพราะมันจะสำแดงฤทธิ์ให้เราดูนะครับในเฉพาะตอนที่ดาวเกตเข้าไปเนี่ยจะมีความวุ่นวายจะมีความ เหมือนกับ มันกำลัง แพร่ออกมาแล้วที่เรามันกำลังจะแบบเตรียมตัวจะเปิดเผยอะครับมันเขาเรียกว่าเหมือนกับมีการระแคะระคายการขุดคุย จะเกิดขึ้นอาจจะนำพาไปสู่การโป๊ะแตกได้นะครับในอนาคตข้างหน้าดังนั้นอย่ามีความลับ พยายามเปิดเผยเข้าไว้และพยายามเรียนรู้กับความลับนั้นเพื่อให้ ขจัดความลับออกไปเพื่อให้มันเปิดเผยมันจะได้รับได้ถ้าการที่มันปกปิดพอมันรู้ทันพอมีคนรู้อ่ะมันจะพังทลายลงมานะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ